สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับ ในตอนกลางค่ำกลางคืนครับเหมือนเดิมครับผมมีนัดกันอีกแล้วครับ มาลุ้นหนูครับเหมือนเดิมครับผม ว่าสิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ ติดตามไม้แรก นี่ครับ วังบ่าวอีสานกลับบ้านวังทุ่มหนึ่ง ได้ไปตัวหนึ่งครับนี่มาแย้งเบิ่งครับ อยู่ข้างถนนเนาะ บ่ได้เอากล้องมาครับตอนนั้น ตอนมาใส่ครับ จัดไปแล้วหนึ่งแต้มงามๆครับผม เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องลุ้นครับ ถือแล้วสงสัยสิเบิดครับมีตัวเดียวเดี๋ยวสิได้ย้ายเนาะหลังนั้น ไปลุ้นมั้งครับผมว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ติดตามมั้งครับ โอ้มาแล้วพี่น้องแต้มแรกของเฮา โอ้ยามมาตั้งว่าหาหกหลัง โดนแล้วครับ นี่ หนูคั่วครับผม ใส่สวยครับ กินขี้ไต้ครับ โอ้ หนูก็ บ่ค่อยหลายครับมือนี้ เป็นห้อยเก่าๆนะครับ หมายบ่งามปานใด สิมีตัวเดียวแหละครับหมองนี้เอ้า มันจะไปไหนได้นะครับผมถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ ผ่านมาแล้วครับผม แต้มโอ้ยแต้มสองของมือนี้ครับแต้มแรกมันได้วังกลางเว้นนะครับวังรอสีคำ เดือนหงายครับพี่น้องมือนี้ อ้าวกลับหาย นั่นเด้ เรียบร้อยตัวเนาะ เขาปั่นเฮาโอ้อ่อนๆอยู่นี่ใหม่ๆอยู่ครับ เรียบร้อยครับผม แก้วแต้มสองครับ เก็บไปก่อนครับผม โดนครับ โอ้ลูกหนู หมดขึ้น ใหญ่ไปใส่ไปปากหู้ดีกว่าครับบาด หวังว่าสิมีหลายตัว เอ้านี่ครับขี่ไม่ไหมเลยครับนี่ สิเป็นตัวเดียวกันบ่ แต้มสามครับเฮ้ยแต้มสี่พี่น้อง แก้ว หนูคั่วอีกหม่องพี่น้อง เอ้าหม่องใดล่ะ เรียบร้อยครับผม โอ้ หมานมือนี่ สมน้ำเลยครับ เหยื่อเขาปั่นเฮานี่ครับสำหรับหนูคั่วนะ ลาวอีสานเหลือไว้ประมาณ5หลังครับ5หลัง6หลัง นอกนั้นเปลี่ยนเป็นขี้ไตเบิดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เอาเก็บครับ หนูบ่ออกครับพี่น้องมันเดือนง่ายครับ แม่นบ่ออกคือมันบ่กินบ่ คือแม่นบ่มีก็บ่จักครับเป็นเก่าๆใส่ถิ่มไว้ซื่อ หาพอได้ลุ้นครับ โอ้ย บ่เอาครับ อย่ามาหลายหลังแล้วเด้ แต่ว่าคันหม้องใดหนูคั่วนี่ถูกซุหม้องครับ หนูใหญ่บ่ออกเลย หลังนี้บ่เห็นกลับครับพี่น้องเลี้ยวมา โอ้โห เรียบร้อยครับ อ๋อหนูคั่วนี่บ่ผ่านเลยครับ ว่าจะเห็นหูครับ เรียบร้อยครับผม พอแค่เห็นห้อยนะครับ นี่ครับหู หวยใหม่ๆยังสีมันบ่พลาดครับ อ่ะ แก้วครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปนะครับ ไม้นี่ไม้หนูใหญ่เลยพี่น้อง โดนแนววะ สิมีจักแต้มบ่ อ๋อใส่ไปใส่แล้วครับ โอ้ยมันขุดกินครับมีอยู่แต่ว่าฝนมันตกค่ำนะ โอ้ยเงียบกริบครับ นี่เด้ดำปือลือ โอ้โหพี่น้อง เอาพี่เด้ โดนแล้วตัวเนี่ย ไอ้ยักษ์อะ โอ้หมดขึ้น ไอ้ยักษ์มาแล้วพี่น้อง ถือจะโดนแล้วตัวนี้ จนหมดเจาะเบิด หมดเจาะ ถือจะโดนแล้วครับกัดค้นบาน เอา เดี๋ยวใส่ไว้มองนี้ละหามันมีอีกครับผม นี่ครับมาแล้วครับไอ้ยักษ์ รอหัวคำที่บ่าวอีสานได้ก็รุ่นนี้แหละครับตัวหนึ่ง แก้วแก้วพี่น้อง หลังนี้วางเลย บ่เอาครับ โอ้ยมีตัวเดียวนี่บ่วะ เบิ่งจากลักษณะ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งพี่น้องเป็นได บ่เอาครับพี่น้องท่านออกวะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนูตัวบักใหญ่ครับ มันบ่เอาอ่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้เอาครับพุ่นออกไปหากินอยู่ด้านล่างครับ โอ้บ่ได้เอาอาวุธนั่นๆเห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับโอ้ตัวบักใหญ่เลย ก็ตัดสินใจอยู่ว่าสิใส่หม้องนี้บ่ ไปใส่ปากหูครับบ่เอาว่ะพี่น้องเอ้ามื้ออื่นมื้ออื่น เงียบกริบพี่น้อง บ่มีบ่ เป็นเก่าๆครับใส่ถิ่มไว้ นี่ครับมันก็มีร่องรอยของการขุดกินอยู่ มันมีโตอยู่ครับนะ แต่ว่ามันบ่ทันได้เห็นเหยื่อเบิ่งลักษณะ ใช่ล่ะ จั่งใดอีกล่ะพี่น้อง เดือนก็หงายครับมื้อนี้โอ้ เฮ้ยนั่นเด้ นี่เด้ โดนแล้วตัวนี้เฮ้ยถือขาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอีสานเอาก่อนครับผม สักครู่ครับหนูคั่วครับ นี่ครับพี่น้อง โดนเขาปั่นครับหนูคั่วนี่ชอบครับแบบนี้ ข้างในนี่เป็นเขาเนาะพี่น้องเนาะ ขีดด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มคือกันครับผม นี่บ่พลาดเลยครับว่าจะเป็นหนูคั่วนี่มือนี่ นี่ใส่ไว้นี่ครับไปเดี๋ยวใหญ่มองครับผมมีตัวเดียวนี่แหละ เอาพี่น้องครับ สรุปเฮาได้จักแต้มเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้แต่ใส่ หนูคั่วครับมือนี่ หนูใหญ่บ่โดนครับ หนูใหญ่บ่ค่อยหลายครับไม้มือนี่ นี่ละ ก็ถือว่าโอ้หมานอยู่ครับ ตอนวังหัวค่ำนี่ที่บ่าวอีสานขี่รถกลับบ้านนะมันได้ตัวซ้ำนี่ตัวหนึ่งครับ ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ โอ้ก็ถือว่าบ่พลาดครับผมถือว่ายังหมานครับ เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเคครับ แต่จังใดถามว่ารุ่นมืออื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าสิหมานบ่สิได้บักใหญ่บ่ครับผมที่เฮาตามหา บ่แน่ครับของแบบนี้เนาะอาศัยความหมานครับผม เอาสำหรับค่ำคืนนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมบ่าวอีสานกลับบ้านก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าลาตรีสวัสดิ์ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันเนาะในยามเช้าๆครับ พามายามหนูนะครับเหมือนเดิม หลังแรกก็โอ้ยพี่น้อง โอ้กบโดน มันถือแต่เมื่อคืนแล้วเนาะหลังนั้นครับ บ่าวอีสานว่าสิใหญ่แล้วก็โอ้ยจักสิใหญ่ไปใส่ครับหาหม่องบ่ได้ หลังนี้เด้ ยังบ่ถือเด้ โห บ่เอาครับ นึกว่ามันมีหนูบ่แม่น เห็นแต่ห้อยมันลงมาครับ พอลางๆแสดงว่าบ่มีโตครับ ฮะ ไม้แหลกใส่ไว้สองหลัง บ่โดนครับพี่น้องนั่นไหม ปองมันไหม เลือนบ่เอาเนาะ หลังพุ่นก็บ่เอา ไปพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวคันเถือกบ่าวอีสานสิถ่ายเบิ่งนะครับผม คันหลังบ่เถือกก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายดอกเนาะพี่น้องเนาะมันนั่น บ่อยากให้คลิปมันยาวจนเกินไปครับผม ไป ติดตามครับ มื้อนี้เช้านี้สิได้จักแต้มครับผม บ่เอาครับพี่น้อง มีหนูเลยครับหม่องนี้ อย่าลองร้อยเพิ่นออกมาหากินนะมีขี้มีหยังจั่งซี้ครับ ส่วนมากคันเห็นจั่งซี้บ่าวอีสานใส่สิบ่ค่อยพลาดเด้ บ่เอาครับแสดงว่าบ่มักตัวนี้ ใส่ไว้สี่หลังเมื่อคืนเงียบทั้งเบิดครับ บรรยากาศครับผม ยามเช้า น้ำหนองครับ หลังนี้เป็นได หลังสุดท้าย หลังผลคือยังบ่ถือเลยเลี้ยวไป โอ้โหพี่น้อง ไอ้ยักษ์อะ นั่นไง สิ่งที่ตามหาโอ้โห พี่น้องนี่ครับบ่าวอีสานจัดไว้ปากรูนี่ มันจะไปไหนได้ ถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ นี่ เรียบร้อยหนึ่งตัว มาแล้วครับมาแล้วครับ นึกว่าแต่สิบ่มีหนูอะ บ่แม่น แล้วแต่ตัวแล้วพี่น้องนะบางตัวเพิ่นก็กินบางตัวก็บ่กินครับ โอ้ยแกะยากเลย นี่แหละครับ ใหญ่ๆยักษ์อยู่นี่ ถือว่าผ่านอยู่นะพี่น้องเนาะ ไปหลังต่อไปพี่น้อง โอ้โหพี่น้องไอ้ใหญ่ยักษ์อีกแล้วครับ ใส่ไว้ปากท่อนี่ บ่แม่นท่อดอกแม่นแล้วครับ มันเป็นพันพื้นมันไหม มีขี้ครับก็เลยจัดเนาะ ไอ้ใหญ่ยักษ์ โอ้โห โตซ้ำวังหันเลยครับนี่ วางไว้นี่เนาะ เรียบร้อยหมดขึ้นอีกแล้ว หนูออกเด็กครับเมื่อคืนมันเดือนหงายนะครับหนูใหญ่ โอ้โห มาตรฐานครับ ไอ้ยักษ์ ใส่ก็สิประมาณ 4-5 ขีดนี่แหละครับรุ่นนี้ ตามที่เคยสั่งเบิ่งนะ2 ตัวโลเหรอครับ หมดคือหลายแท้ เอาละพี่น้อง จะไปไหนได้นะครับถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ครับ เอาเก็บก่อนครับผม เดี๋ยวไปรุ่นต่อไปครับ แก้วแก้ว แต้ม2ครับ เมื่อคืนจัดอยู่นี่ครับ หมึกใส่สวย ท่าทางสิมีตัวเดียวนะครับผม เรียบร้อยก็คือเรียบร้อยนะครับ เบิดไปเลยนะครับ หนูโทษนะพี่น้องมันอยู่หม่องละโตอะไรยังนั่นหูเพิ่น บ่าวอีสานใส่ไปนี่ครับเมื่อคืนน่ะโดนตัว อีหลีมีตัวเดียวครับผม ยังจะคิดไว้ครับ โอ้พี่น้องเมื่อคืนนี่ครับ หม่องผมห่างไว้มันบ่ไปพี่น้องเลย ตัวนี้ บ่ผ่านครับ บ่โดนเลย บ่มีหูนะครับจะหูอยู่ใส่เห็นแต่ห้อยพอลางๆครับ เมื่อวานบ่มีเลยครับห้อยขุดกินอยู่นี่ นี่อะ โอ้พี่น้อง มองมันขึ้นหนูแลนอยู่นี่ครับตัวบักใหญ่บ่เอาครับ ใส่อุตสาห์ใส่ไว้สองหลัง พูนครับมันแลนออกไปป้องได้บ่ลงไปพุ่น เสียดายครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาแก้ใหม่ครับ พูนหมองมันหากินครับห้อยเต็มเลย <coughs> บ่เอาเว้ย เหี้ย ไม้มันขุด สุดจริง พี่ เอ้ยบ่เอากลับครับ บ้า ใส่บ่ถูกหมองอีกแล้ว บ่มานะ โอ้หมองนี่หมองความหวังเลยครับนี่ หนูมีอยู่สองตัวพุ่นละอยู่นี่ อะ บ่คือครับพี่น้อง โอ้เบิ่งเนี่ยขุดใหม่ๆอยู่ไง เสียดายครับ สะไคใส่ไว้ดอนนี่ซะตัดสินใจอยู่ แห่งบ่ใส่ ใส่ปากหูก็บ่เอา มีห้อยตีนอยู่เลยครับ มีห้อยตีนหนูอยู่ โอ้แสดงว่าเพิ่นบ่เอาเองเนาะพี่น้อง เพิ่นออกมานี่แหละ เอาพี่น้องครับ สรุปแล้วก็จัดมาสองเลยครับ ไซส์ใหญ่อยู่ ไอ้ยักษ์ครับ ขึ้นได้8ตัวเนาะพี่น้องนะ ที่มายามให้เบิ่งมันก็มี7ครับแต่ว่าบ่าวอีสานได้ไปหัวคำตัวหนึ่ง ซ้ำนี่แหละครับ ก็7 8เฮ้ย8 9 10ตัวพอดีครับผม ก็ถือว่าโอ้โอเคครับโอเค ขันไม้จังสีเนาะ ไม้นี่บ่มั่นใจเลยครับ ใส่ไว้ใส่ถิ่มไว้ซื้อครับพอได้ลุ้นครับผมอาศัยความหมานครับ แต่ก็หมานนี่ลีครับนี่ โอ้ ใหญ่ยักษ์เหมือนเดิมครับผม ขี่ไตครับกับน้ำยาปรับผ้านุ่มเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับผมคอมฟอร์ตครับสีฟ้าครับ นี่ครับ ไปบ่าวอีสานจะกลับบ้านแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยามให้เบิ่งแน่บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะมันบ่อยากให้คลิปมันยาวครับอันบ่ถือก็บ่อยากเอาให้เบิ่งนะครับผม เสียเวลาซื่อๆครับเนาะ เอาละบ้านนี้บ่าวอีสานสิกลับบ้านแล้วเนาะสุดท้ายนี่ก็ ขอบบุญขอบคุณนะครับทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำเด้อครับขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ